วันนี้เรามาดูไม้ถูพื้นกันนะครับ ตัวนี้ถูกมาก ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ร้าน อี แอล เอฟ ไม้ถูพื้นนะ เก้าสิบเก้า บาท ผมซื้อแบบรุ่นธรรมดามานะครับ อ่ะ ลองแกะดู เนี่ย เก้าสิบเก้า บาท มีแกนไม้มา นะ มีด้ามจับ ด้ามต่อนะครับ แล้วก็มีผ้ามา สองผืน แล้วก็มีตัวแป้น หมดแล้วครับ อันนี้ก็ ถูกมากเลยครับ เก้าสิบเก้า บาท เสียบเข้าไปแล้วก็หมุน เนี่ย ตรงนี้มันมีก๊อกๆนะครับ เนี่ย มีเป็นแบบว่าจะเอียง เอียง สี่สิบห้า องศา ตั้งตรง แล้วก็เอียงฝั่งนี้ ก็เป็นพลาสติกนะครับ มันถูก เก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อืม อืม เป็นรุ่นที่แบบว่าเวลาเราดึงแล้วมันหมุน มันหมุนอย่างเงี้ยฮะ ที่มันจะหมุน หมุนแบบนี้ แล้วเราก็ดึงปุ๊บ แล้วมันก็ปั่น ปั่นโดยไม้ ไม่ได้ปั่นโดยถัง นะครับ แล้วพอเราจะถูเราก็ค่อยล็อกตรงนี้ แต่ไม่ต้องล็อกก็ได้ นะ นี่ ย้ำด้ามจับ ตอนแรกผมว่าจะซื้อถังใหม่ของ สาม เอ็ม แต่ว่า เห็นตัวนี้ถูกดีลองลองสั่งมาดูก่อน เก้าสิบเก้า บาท นี่อันนี้ของเดิมมันเป็นอย่างนี้ครับ มันรูด นะมันไม่ปั่น ก็คือเราเอามาใส่ เวลารีดน้ำเนี่ย อันนี้ของสกอตไบรท์นะ เนี่ยมันไม่ปั่นนะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันน่าจะพลาสติกมันน่าจะรูดแล้ว ส่วนอันนี้ตัวใหม่ปลดล็อก อ่า ค่ายังชั่วหน่อย อันนี้ผมก็ใช้ไปประมาณวันหนึ่งแล้วนะครับ ก็มาเปรียบเทียบให้ดูก่อนจะได้จบคลิปก่อนนะครับ ก็คือตัวเนี้ย นี่นะ ที่ซื้อมาใหม่ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ย เบา เบานะครับ ตัวเก่าหนัก หนักกว่าเยอะเลย เนื่องจาก วัสดุที่ใช้ตัวเนี้ยกองแก๊ง ตัวเนี้ยแข็งแรง แต่ว่าใช้ได้ดีนะครับ ความสูงไม่เท่ากันนะ เห็นไหม อันนี้ผมยืดสุดแล้ว ตรงปลายมีที่ห้อยเหมือนกันนะครับ มีที่ห้อยเหมือนกัน ตัวเนี้ยเวลาจับตรงเนี้ยพลาสติกเนี่ย จะกดได้ หมายถึงว่าพลาสติกจะยวบได้นิดๆอันนี้แค่จะแข็งๆนะครับแล้วก็ระยะ หดเนี่ยตัวนี้จะต่ำกว่าตัวผ้านี่นะ คือตัวเก่าเนี่ยผ้าดีกว่าเห็นเห็นเลยอ่าเวลาเช็ดอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเรากดลงไปแรงๆอ่ะอ่าตัวเนี้ยดีกว่าเห็นเห็นเลยแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่ก็โอเคอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมปั่นให้ดู ตัวไซส์นะครับถ้าใครสงสัยว่าไซส์จานเนี้ยมันเท่ากันหมดทุกรุ่นไหมผมว่าเท่ากันหมดนะครับ นี่นะ นะครับแล้วก็ปั่นเห็นไหม อันนี้ปั่นได้ระดับแบบโอเคเลยนะครับค่อนข้างแห้งเฉียว นี่ครับโอเคสะอาดแห้งตั้งแต่ผมใช้ไม้แบบนี้นะผมไม่เคยไปมองถังแบบอื่นเลย ถังถังแบบอื่นที่เป็นแบบหนีบหรือแบบว่ารูดๆนะครับมันไม่แห้งจริงไอ้แบบเนี้ยแห้งจริง นะ อืม แต่มันมีข้อเสียคืออายุมันไม่ได้นานมากเพราะว่า มันต้องหมุนกลไกนะบางทีแบบถังเสียบางทีข้อต่อเสียอะไรอย่างนี้ ก็คือแบบแต่เหลือๆเก้าสิบเก้าบาท ผมว่าเหลือๆถูแห้งนะครับถูดีเลย รู้สึกแค่ว่าเบาเบาหยงเลยเนี่ยเบา นะครับเหล็กเนี่ย ถ้าแบบผู้ชายกดแรงๆยุบนะครับเนี่ยด้ามจับเนี่ยบีบแรงๆยุบ สุดท้ายมาดูตัวไม้ก่อนนะครับ นี่นะด้าม ใครสนใจไปลอง search เองนะครับผมไม่ได้จำหน่ายนะ อันนี้รีวิวให้ดูเฉยๆตัวล็อก ครับ ใช้ได้นานไหมให้เม้นมานะครับ เม้นมาตอนนี้เพิ่งลงคลิปนะก็คือ จะดูว่านานแค่ไหนก็ตามนั้น อันนี้เพิ่งใช้ได้วันเดียวนะครับ นี่ผมปั่นให้ดู ซัก ยกขึ้นมานะครับ แห้งอยู่แห้งอยู่โอเค ครับ แห้งอยู่ คุ้มครับเก้าสิบเก้าบาท ถ้าแพงไม่คุ้มแต่ถูกคุ้ม แถมผ้ามาตั้งผืนหนึ่งก็ถ้าใครไม้เก่าพังแบบของผมนี่นะไม่ต้องไม่ต้องทิ้งถังนะก็คือถ้าจะทิ้งก็ทิ้งแค่ตัวนี้หรือเอาไปใช้เป็น ราวตากอะไรก็ได้ถอดขั้วมันออกก็ได้เป็นราวตากเพราะว่ามันแข็งอยู่ นะครับแล้วก็ซื้อแบบนี้เก้าสิบเก้าบาท มาใช้โอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันแถมผ้ามาด้วยผืนหนึ่ง อีกสักสามเดือนค่อยเปลี่ยน เปลี่ยนผ้านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ